สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับมาอยู่กับผม Junqko อีกแล้วครับและคลิปนี้ผมมีเกมใหม่มาฝากเพื่อนๆกันด้วยครับนั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า Go Go Muffin นั่นเองครับเป็นเกมแนว Idle Adventure RPG นะครับภาพน่ารักมากครับแล้วก็เล่นง่ายมากๆถ้าอยากรู้รายละเอียดของเกมนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตัวเกมกันนะครับผมผมขอบอกข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับผมว่าตอนนี้ Go Go Muffin เนี่ยเปิด Close Beta รอบที่สองอยู่ในช่วงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนั่นเองนะครับส่วนวันเปิดตัวอย่างทางการก็มีการประกาศออกมาแล้วครับว่าเป็นวันที่ สี่ ธันวาคมนั่นเองนะครับผมและที่พิเศษกว่านั้นนะครับมีคุณใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยพลาดไม่ได้แน่นอนครับเอาละครับทีนี้เรามาดูในเกมกันดีกว่าครับผมว่าในเกมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนั่นเองครับอันนี้คือหน้าตัวละครผมที่ผมได้ทำการสร้างเอาไว้ครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการสร้างตัวละครก่อนนะครับผมเกมนี้เนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยการให้เราเนี่ยสร้างตัวละครโดยการเลือกอาชีพนั่นเองครับก็จะมีทั้งหมด ห้า อาชีพด้วยกันนะครับก็จะมี Sword Bearer นักเดินทางนักวิชาการ Shadow Lash แล้วก็ Acolyte นั่นเองครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอาชีพเลยครับเริ่มจาก Sword Bearer ก่อนครับสำหรับ Sword Bearer เนี่ยก็จะเป็นนักดาบครับทุกคนอ่าก็จะเก่งในการเล่นแนวหน้านะครับผมนะตัวละครค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับแล้วก็เล่นง่ายเหมาะกับผู้เล่นใหม่เลยครับนี่นะฮะนี่การสร้างตัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็เกมนี้ข้อดีนะครับคือไม่ได้ล็อกเพศนะครับคุณอยากจะเล่นนักดาบชายก็ได้นักดาบหญิงก็ได้แล้วแต่ตามที่คุณสะดวกเลยนะครับและในหน้าสร้างตัวละครเนี่ยก็จะมี preview skill ให้ดูด้วยครับมันจะเป็น core skill หรือว่า skill หลักของอาชีพนั้นๆนั่นเองนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับเกมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปเปลี่ยนคลาสได้ตอนที่เราเล่นไปเรื่อยๆครับอ่าอย่างตอนแรกเป็น Sword Bearer คลาสหนึ่งก็จะเป็น Knight คลาสสองก็จะเป็น Sword Master อะไรแบบนี้ครับอาชีพต่อมานะครับก็คือนักเดินทางหรือที่หลายๆคนเรียกกันว่านักธนูครับสำหรับอาชีพนี้นะครับก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีระยะไกลนั่นเองครับผมก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมคิดว่าคนไทยน่าจะเล่นกันเยอะครับเพราะ damage แรงด้วยแล้วก็ยิงไกลด้วยนั่นเองครับสำหรับนักธนูนี้นะครับก็เห็นไหมครับว่าเราสามารถเล่นเป็นเพศชายก็ได้ก็หล่อเฟี้ยวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี skill เป็นลูกธนูวายุครับเป็น skill core อ่า skill นี้ก็จะเป็นแบบว่ายิงธนูแล้วก็จะเป็นฝนธนูตกลงมารัวๆเป็น เอ โอ อี นั่นเองอ่าแล้วก็ตอนเป็นคลาสหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็น Ranger แล้วก็คลาสสองเนี่ยจะกลายเป็น Eagle Eye ตาเหี่ยวครับถัดมาครับก็คือนักวิชาการครับหรือที่หลายๆคนเข้าใจว่ามันคือ mage นักเวทนั่นแหละครับผมอ่านักเวทเกมนี้นะครับผมก็จะมี skill ที่ค่อนข้างอลังการนะครับมีทั้งเวทน้ำแข็งเวทไฟนะครับผมจัดการ monster เป็นกลุ่มได้ ค่อนข้างดีครับอ่ะมาดูกันนี่ตัวนักเวทชายฮะอ่าใส่หมวกเหมือนกันเลยชายหญิงนะครับแล้วก็นี่ครับ skill call จะเป็นตัวของลูกไฟปะทุครับจะเป็นการยิงไฟไปในโซนใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทำ damage นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนที่เป็นคลาสหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นนักเวทครับอ่าแล้วก็คลาสสองชื่อเท่มากครับ Archmage ฮะถัดมาครับอาชีพสุดเท่อีกหนึ่งอาชีพครับ Shadow Lash หรือว่า Assassin นั่นเองครับก็จะมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเร็วนะครับถือมีดคู่เป็นอาวุธคู่ใจนั่นเองครับนี่เป็นไงแค่ท่าเปิดตัวก็เท่แล้วนะครับผมนะตัวผู้หญิงนี่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมแล้วก็นี่ฮะ skill call เนี่ยก็จะเป็น skill เงาตัดสับครับเป็นไงเป็น skill แบบม่วงๆแล้วก็ฟันออกไปแบบนี้ฮะอ่าก็ใครที่แบบว่าเน้นเรื่องของความเร็วในการโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่หรือว่าเน้นความเท่นะฮะบอกเลยว่าต้องเล่น Shadow Lash นะครับคลาสหนึ่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นดาบทมิฬนะครับแล้วก็คลาสสองเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Night Weaver นั่นเองนะครับและอาชีพสุดท้ายนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพ main หลักผมเลยนะครับนั่นก็คือ Acolyte หรือว่าพระนั่นเองครับสำหรับอาชีพนี้นะครับก็บอกเลยว่าเปิดตัวเท่เหมือนกันครับดูฮะนี่ชาร์จพลังแสงครับอลังการเปิดตัวอย่างอลังการครับมีแสงโผล่ขึ้นมานะครับตัวผู้ชายก็น่ารักตัวผู้หญิงก็น่ารักครับเห็นไหมฮะนี่ชุดไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับจะมีรัศมีศักดิ์สิทธิ์เป็น skill call นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยพลังเวทแห่งแสงนั่นเองนะครับก็ไม่ใช่ว่า Acolyte เนี่ยเล่นแล้วจะไม่มี damage นะเออเขาสามารถที่จะมี damage ได้ด้วยแล้วก็ฟื้นฟูครับตอนคลาสหนึ่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นนักพยากรณ์แล้วก็คลาสสองเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นจอมเวทนั่นเองนะครับบอกเลยว่าจอมเวทเนี่ยเท่จัดๆครับทุกคนเห็นออร่าไหมเออมีลูกแก้วดำลูกแก้วแสงนะครับผมชอบเพราะตรงนี้แหละครับทีนี้เรารู้จักกับตัวละครทั้งห้าคลาสแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่าว่าเฮ้ยเกมนี้เนี่ยมันมี interface เป็นยังไงเล่นยังไงครับเราไปลุยกันเลยครับนี่เวลาเราเข้าเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเราอยู่บนรถนะครับผมอ่าแล้วก็เนี่ยครับเตรียมกระโดดออกผจญภัยสู่ Go Go Muffin ครับผมนี่เป็นไงแค่เข้าเกมก็บอกเลยว่าน่ารักจะจัดแล้วนะครับผมนี่แต่ถ้าเกิดใครดูบ่อยแล้วก็สามารถ skip ได้ครับไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะเมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากให้ดูคืออะไรครับรางวัลฟาร์มออฟไลน์ครับใช่ครับเกมนี้นะครับต่อให้เพื่อนๆเนี่ยไม่มีเวลาเข้าเกมนะครับเขาก็จะมีการฟาร์มออฟไลน์ไว้ให้ครับอย่างอันนี้ครับผมก็ออฟไลน์ไปเนี่ยเห็นไหมครับผมก็จะได้ของได้ อี เอ็กซ์ พี ต่างๆเข้ามาเวลาที่เข้าเกมนั่นเองครับแล้วก็เนี่ยครับรวมถึงการสรุปของต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีให้หมดเลยเนี่ยผมออฟไลน์ไปสิบสามชั่วโมงผมได้อะไรบ้างนะครับเพราะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะบางทีเราก็ไม่ได้ว่างเล่นทั้งวันนั่นเองอ่าแล้วก็นี่ฮะพอเราได้ของออฟไลน์เลเวลเราก็ขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู interface กันก่อนนะครับเกมนี้เราจะเล่นกันเป็นแบบแนวตั้งนั่นเองครับทุกคนนะครับด้านซ้ายบนเนี่ยจะเป็นข้อมูลตัวละครของเราค่าพลังตัวละคร ไอ ดี เลเวลอะไรต่างๆก็สามารถดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่าซึ่งตัวนี้ก็จะมีบอก status แล้วก็ detail ต่างๆด้วยว่าค่าพลังหลักๆของเราเนี่ยมาจากอะไรบ้างนะครับรวมถึงของสวมใส่เราใส่อะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการพัฒนาตรงนี้ก็จะมีบอกหมดเลยว่าเราใส่ตัวของสัตว์ขี่ อ่ากี่ตัวสัตว์เลี้ยงกี่ตัวนะครับก็จะมี detail ทั้งหมดบอกในหน้าด้านซ้ายบนเลยเรียกง่ายๆว่าหาอะไรไม่เจอก็เข้ามาที่มุมซ้ายบนนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับก็จะมีแชทด้วยนะครับเราสามารถแชทกับเพื่อนๆได้นะครับเห็นเป็นเกม Idle แบบนี้นะครับเราสามารถที่จะสร้าง community อยู่กับเพื่อนๆได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีระบบกิลด์มีระบบเพื่อนด้วยครับอ่าอยู่ในกิลด์กับเพื่อนๆได้นะครับผมแล้วก็สามารถแชทคุยกันได้ทำภารกิจต่างๆร่วมกันได้นั่นเองครับรวมถึงระบบ add เพื่อนก็มีเช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะ add เพื่อนต่างๆมาเล่นด้วยกันได้นั่นเองครับซึ่งตัวเกมนี้นะครับมันก็จะออกผจญภัยไปเรื่อยๆครับทุกคนนะครับเสร็จแล้วพอเราถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเห็นปุ่มด้านขวาไหมครับเขาจะมีให้เราเนี่ยไปกดท้าทายบอสแบบนี้ครับอ่าพอเรากดท้าทายบอสแล้วเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยก็จะเข้าสู่ phase บอสนะครับแล้วก็ทำการสู้กับบอสนั่นเองครับอ่านี่ผมเคลียร์ phase เมื่อกี้เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้กดปุ๊บนี่เราก็มาเจอบอสแล้วนะครับอ่านี่เรามาตีบอสเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับอันนี้คือเราก็จะต้องทำของทำตัวละครมาตีบอสนะครับแล้วก็สู้กับบอสไปแบบนี้ฮะอ่านี่ครับยิงไปเรื่อยๆครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าผมก็เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วบอสมันเริ่มโหดผมอาจจะต้องไปทำของเพิ่มนะครับแต่ยังไหวอยู่ครับเห็นไหมเนี่ยบอสแต่ละตัวมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็น skill ที่แตกต่างกันอย่างตัวเนี้ยก็จะมีความถึกหน่อยมีการสร้างโล่สร้างอะไรได้นะครับนี่เราก็ skill ไปครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยมี auto ด้วยนะครับทุกคนเราสามารถที่จะ auto skill ได้ด้วยนะครับหรือใครอยากจะเล่นแบบ manual ก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะควบคุมตัวของ skill เองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นการตีบอสครับพอตีบอสเสร็จแล้วนะครับด้านขวาตรงนี้ครับอ่ามันก็จะมีให้เราเนี่ยขึ้นว่าไปด่านใหม่อ่าเราก็กดไปด่านใหม่ได้เลยอ่าพอไปด่านใหม่ปุ๊บนี่มันก็จะแบบมีฉากแบบเข้าสู่ด่านใหม่เท่ๆแบบนี้เลยนี่ตัวละครเราเสร็จแล้วด้านขวาตรงนี้ครับที่เป็นบอสเนี่ยมันก็จะกลับไปเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยเราก็จะต้องปล่อยให้มันตี monster ฟาร์ม monster ไปก่อนเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันจะขึ้นพอเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เต็มร้อยปุ๊บเราก็จะไปท้าทายบอสใหม่ได้นั่นเองครับอีกหนึ่งหมวดหมู่ฟังก์ชันที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือฟังก์ชันค่ายนั่นเองครับสำหรับค่ายเนี่ยตรงนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะครับผมหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของ mailbox ครับเวลาที่เราเติมโค้ดหรือว่าเกมมีข่าวสารอะไรจะแจ้งเนี่ยเขาก็จะมีการส่งมาทางจดหมายตรงนี้นั่นเองครับเราสามารถมาดูจดหมายย้อนหลังต่างๆได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เอาใจสายแฟชั่นด้วยนี่ครับจะเป็นในส่วนของค่ายที่เป็นเหมือนกับ wardrobe หรือว่าตู้เสื้อผ้านั่นเองครับเกมนี้นะครับบอกเลยว่าน่ารักจะจัดครับมีแบบว่าย้อมทรงย้อมสีของแฟชั่นได้ด้วยนะเออแล้วแฟชั่นเนี่ยก็มีทุกส่วนเลยครับแบบนี้เลยนี่หมวกแมวอะไรก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นชุด maid น่ารักน่ารักชุดนักเวทชุดแมวเหมียวแบบนี้ก็มีเพียบเลยครับเพราะฉะนั้นสายแฟชั่นเกมนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับนอกจากนี้ครับสิ่งที่หลายๆคนชอบมากที่สุดครับการกาชาก็มีเหมือนกันครับกาชาเกมนี้ก็จะมีสองอย่างครับหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นกาชา skill ครับอ่าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเราเนี่ยจะต้องทำการกาชา skill นะครับเพื่อที่เราจะเอา skill ต่างๆไปใช้หรือว่าเอาไปผสมผสานกันเล่นในรูปแบบของเราเองนะครับเวลาสุ่มเราก็กดสุ่มแบบนี้ไปได้เลยครับก็จะมีแม่หมอเนี่ย มาทำนายให้เราครับผมว่าเราจะได้ skill อะไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มดูนะฮะ เอาละครับ แม่หมอระบำแล้วครับ ตอนนี้ออกมาปุ๊บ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 อ่า นี่ได้ skill พิเศษหนามระเบิดมาหนึ่งอันนะครับผม อ่า skill ไหนที่ซ้ำก็จะกลายเป็นเศษให้เราเนี่ยเอาไปอัพได้ครับ แต่ถ้า skill ไหนได้ใหม่เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าใหม่แบบนี้ครับ อ่า นอกจากตัวของกาชา skill แล้วนะครับ ยังมีกาชาสัตว์เลี้ยงครับ กาชาสัตว์เลี้ยงจะอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ กาชาสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะเรียกว่าเมโลดี้อัญเชิญนั่นเองครับ อ่า พอเราสุ่มไปนะครับผมนี่สิบครั้งนะฮะ น้องก็จะดีดฮาร์ปนะครับผม แล้วก็นี่ลุกขึ้นมาเต้นทีนึงนะฮะ แต่ว่าอย่าเกลือนะฮะน้อง <laughs> มา ดูกันนะฮะ อันนี้ให้ดูแอนิเมชันตอนเปิดด้วยนะ คือมันน่ารักจัดครับ เปิดมาปุ๊บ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  นี่ฮะ ได้ตัวใหม่ครับผม อ่า เป็นน้องงูนะฮะ ชิเมโจไตนะฮะ แล้วก็ได้น้องโกสมาด้วยครับผม อ่า อันนี้ผมก็ได้ตัวสีม่วงนะ เออ แต่จริงๆผมเคยเปิดได้ตัวสีทองด้วยนะทุกคน อ่ะ ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน ว่าจะได้หรือเปล่า รอบนี้ไม่ต้องดูแอนิเมชันไปครับ โอ้ ได้สีม่วงครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้พวกนี้ตัวใหม่เราก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ หมูลายจุดนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกาชาสองอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในหมวดหมู่ของค่ายเนี่ยก็ยังมีพวกร้านค้าต่างๆให้เราเนี่ยช้อปปิ้งหรือว่าแลกของได้นั่นเองครับ อ่า ตรงนี้มันจะมีของฟรีด้วย เราอย่าลืมเข้ามารับกันทุกวันตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่า เท่านั้นไม่พอนะครับ เรายังสามารถดูในส่วนของตรงนี้ได้ครับ เป็นเรื่องของการเติบโตหรือว่าเส้นทางฮีโร่นั่นเองนะครับ เวลาเราเล่นไปถึงด่านไหน หรือว่าปลดล็อกโหมดไหนเนี่ย เราก็จะสามารถเข้ามารับรางวัลแบบนี้ได้ครับผม อ่า เนี่ยครับ มันก็จะมีเป็นเหมือนเส้นทางที่แบบว่าให้เราเก็บ achievement อะไรประมาณนั้นครับ ส่วนหมวดหมู่กระเป๋าของตัวเกมนี้ก็ดูง่ายมากๆครับ มีแค่สามแถบเท่านั้นครับ หนึ่งเลยคือไอเทมสวมใส่นะครับ สองคือไอเทมใช้งานพวกยาพวกกล่องอะไรต่างๆ และสามก็คือพวกชิ้นส่วนนั่นเองครับ เวลาเราเปิดกาชาได้สัตว์เลี้ยงซ้ำมาหรือว่าได้ skill ซ้ำมาชิ้นส่วนก็จะมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไอเทมสวมสวมใส่เนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะกดหลอมได้นะครับ เวลาที่เรา drop ของมาเกินๆนะครับ เราก็จะกดหลอมแล้วก็กดเปลี่ยนตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นหินแบบนี้ให้เรานั่นเองนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่ามีของใหม่ที่ดีกว่าเนี่ยมันก็จะมีจุดแดงขึ้นแล้วก็ให้เราเนี่ยกดเปลี่ยนกับของด้านบนได้นั่นเองครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของตัวละครเรานะครับ ซึ่งก็จะมีพวกค่า status อะไรต่างๆบอกด้วยนะครับ แต่ใจความสำคัญของหน้านี้เนี่ยก็คือการจัด skill นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถจัด skill ได้ตามที่เรามี skill เลยนะครับ หรือบางคนอาจจะเปิดกาชาเยอะๆ เพื่อเอา skill มาเล่นแบบหลากหลายได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้หลากหลายมาก เพราะว่าทุกคนสามารถที่จะมี preset เป็นของตัวเองได้ คือคุณเซตว่าคุณอยากใช้ skill ไหน ตามที่คุณเปิดได้อะเออแล้วก็เซตเป็น preset หนึ่ง preset สอง preset สาม ได้เลย ซึ่งมันมีให้ถึง ห้า preset เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดได้ตามสะดวกเลยครับทุกคนนะครับ และนอกจากนี้ยังมีพวกค่าพรสวรรค์ต่างๆด้วย ที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยอัปเกรดขึ้น อย่างเช่นตรงนี้ถ้าเกิดผมอัพไปเนี่ยผมก็จะได้ค่าคีสี่สิบห้าอ่าถ้าอัพตรงนี้จะได้ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับ เวลาเราอัพไปเนี่ยค่าพลังของเราก็จะเก่งขึ้น แล้วก็ตัวละครของเราก็จะผ่านด่านได้มากขึ้นนั่นเองครับ และหมวดสุดท้ายนะครับก็คือหมวดของเมโลมอนหรือว่าสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยช่วงแรกๆเราจะใส่ได้แค่หนึ่งตัวครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ อย่างอันเนี้ยผมก็ใส่เป็นตัวของมังกรแสง ซึ่งเป็นตัวระดับสีทองนั่นเองนะครับอ่าเพื่อนๆก็จะสามารถเอาน้องเนี่ยมาช่วยสู้ได้ครับ แล้วก็ตัวน้องเนี่ยก็จะมีค่า status หลักๆ แล้วก็เราสามารถมาให้อาหารน้องนะครับเพื่อให้ตัว stat ของน้องเนี่ยเก่งขึ้น แล้วก็ช่วยเราสู้ได้ดีขึ้นนั่นเองครับอ่าแล้วก็จะมีพวก skill ต่างๆเนี่ยให้เรานำไปใส่ตรงนี้กันได้ด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยครับ และนอกจากนี้นะครับมือใหม่ไม่ต้องกลัวครับอ่าเพราะว่าเกมนี้นะครับเขาจะมีพวกกิจกรรมฝึกมือใหม่นะครับที่จะให้เรารับของรางวัลได้เยอะมากๆในช่วงแรกเลยนะครับและยังไม่พอครับยังมีในส่วนของคู่มือนะครับผมที่เรียกได้ว่ามีของต่างๆให้รับเยอะมากๆนะอันนี้เพียงแค่บทหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นะเดี๋ยวมันจะมีบทสองบทสามบทสี่ต่อนะครับแล้วยังมีพวกรายวันนะครับรายสัปดาห์นะครับหรือว่า achievement ที่เป็นค่าความสำเร็จต่างๆให้เรารับกันอีกเพียบเพราะฉะนั้นเปิดเกมมาเล่นแบบสบายๆแน่นอนนะครับส่วนด้านขวาบนเนี่ยไอตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ map นะครับอ่ามันจะมีบอกว่า map ไหนจะเป็นยังไงจะเจอบอสอะไรนะครับผมแล้วก็รวมไปถึง World Map ด้วยนะก็เรียกได้ว่า Go Go Muffin เนี่ยโอ้โหมี map ให้เราเนี่ยไปตะลุยไปผจญภัยกันอีกเยอะแน่นอน และเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Go Go Muffin ครับถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าเห็นภาพแล้วถูกใจ หรือว่าเฮ้ยอยากจะลองเปิดใจเล่นครับตอนนี้นะครับ close beta อยู่ครับรีบมาทดสอบกันก่อนนะครับแล้วก็ Open Beta จริงเนี่ยวันที่ สี่ ธันวาคมนะครับผมก็เตรียมตัวดาวน์โหลดแล้วก็เล่นพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมนะจะได้มีเกมเล่นส่งท้ายปีกันแบบสนุกๆไปเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะครับถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกมมือถือต่างๆต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนจ้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ